สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีช่วงเที่ยงครับ มื้อนี้เป็นวันที่4นะครับเด้อ 4 เมษายนครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งก็มีงัวงามครับงัวงามคือเก่าครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับ นาเลี้ยงแห้งครับแม่กระสมให้แล้วครับ แม่สมกับพอช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่าวตึ๋งผสมให้เองครับผสมวันที่2เมษายนครับ2เมษายนครับแม่สูง145ครับ ลูกสาววีโก้2 ล้านครับวัย3 เดือนครับพี่น้องครับ ขึ้นไว้ตัวละครับแม่เพิ่นครับ ไปหางัวเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี้ยงครับงัวงามๆครับ สดดีครับโคบนี่ครับเพิ่งได้ลูก2โตครับ ลูก3เพิ่งสมไปนะครับเด้อ เพิ่งสมไปครับ เมื่อนี้สิมาลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ 41,000ครับพี่น้องครับ 41,000ครับโคมนี่ครับใครเห็นคลิปนี้ก็โทรหาบ่าวตึ๋งนะครับเด้อ ว่างามครับเป็นตะเลี่ยงเลยครับโคมนี่ครับสดดีครับ เลี้ยงโคมเดียวก็โอ้ยสุดยอดแล้วครับโคมนี่ครับเพี้ยนเอาครับ ลูกหนาดีครับ หนาแห้งครับลูกครับปูนนะครับ โดดขึ้นห้างก็ได้ครับ <laughs> ดื้อครับเริ่มดื้อครับ โดดโซ่เลยครับพี่น้องครับ เปิดไว้ 41,000ครับพี่น้องครับ 41,000ครับ ลูกสาววีโก้2 ล้านไว้3 เดือนครับ แม่โค้งสร้างใหญ่ดีครับ ใหญ่แต่ว่าบ่จอยนะครับแม่ครับอ้วนดีครับเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวหนังหนาครับ ค่อนข้างจะเลี้ยงโตดีครับ ลูกสาวกินยาค่ำใหญ่ๆครับตอนนี้ให้ยาเพิ่นครับพี่น้องครับ ยาก็ได้ซื้อครับซื้อหมดทุกแนวครับพี่น้องครับ บ่าวตึ๋งบ่มีสวนยาคือเพิ่นครับก็ พอจะได้อุดหนุนเพิ่นครับยาครับ6 มัดร้อยครับ โอ้ย่นดีครับลูกสาวครับ เบิ่งแข้งขาครับ กีบเล็บขอเท่าครับพี่น้องครับ สะโพกใหญ่ๆครับ เงาหางใหญ่ๆครับเพจดำๆครับ ลูกสาวครับ ครับเพจครับเปิดให้เบิ่งอย่างดีครับพี่น้องครับ วัย3 เดือนครับ แม่นมสีเต้าครับแข้งขาประกันให้คือเก่าครับเปิดไว้41,000ครับ สุดยอดครับมื้อนี้ส่งฟรี100 โลนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นราคาลดแลกแจกแถมแล้วครับ ส่งฟรีให้100 โลครับมื้อนี้ครับ ใครสนใจก็โทรมาครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ งัวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เบิ้งครับสะโพกครับ บั้นท้ายใหญ่ๆครับพี่น้องครับขนเรียบหนังหนาครับ หนังหนาขนเรียบ เล็บเท่าก็งามครับ เล็บเท่าก็งาม บอสันบอยาวครับพอดีครับเล็บเท่าครับ โคนหางใหญ่ครับ โคนหางใหญ่เงาหางใหญ่ครับ โอ้ยบรรยากาศทางปทุมราชครับ ฮ้อนครับ ฮ้อนแห้งครับ ใช่ครับว่าฮ้อนแห้งเลยครับ เอามาหางัวไปเลี้ยงค่ายฮ้อนครับพี่น้องครับ ไปค้างกินยาไว้ในคอกครับไผมีสวนหญ้าได้หลายครับพี่น้องครับแนะนำโคมนี้ครับ เลี้ยงโคมเดียวกับพ่อแห้งแล้วครับโคมนี้ครับ ไผพันได้งัวเลี้ยงครับแนะนำนะครับเด้อ41,000ครับ ส่งฟรี100 โลครับงัวอยู่บ้านนาหวาครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับกับของงัวบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ รับรองว่าโอ้ยบ่ผิดหวังแน่นอนครับโคมนี้ครับ ว่าดีน้ำงามครับตัวนี้ครับเบือเรื่องย่านครับแม่ลูกโคมนี้ครับ กีบเล็บขอเท่างามครับปกติหมดครับ นมกะซีเต้าครับหนังกะหนาโครงสร้างก็ดี เชื่องก็เชื่องครับ สนใจโทรมานะครับเด้อ41,000ครับใครต้องการงัวเลี้ยงครับ งัวเป็นตะเลี้ยงครับไปครับเป็นตะเลี้ยงครับ สำหรับผู้มีทุนแน่ครับ งัวราคา60,000ปลายตะกี้นะครับเด้อเหลือ41,000ครับ เดี๋ยวพาไปออกไปเบิ่งด้านหน้าครับ สวงบ่สุดบ่จมหรอกครับพี่น้องครับ สวงขวาสวงซ้ายบ่สุดบ่จมครับอ้างดีขนาดครับ สมพอช็อกโกแลตให้ครับ ลูกสาวก็จับได้บายได้ครับ จับได้บายได้ครับ หลังเป็นข้องครับโอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าครับ ด้านนอกครับนี่ครับ หนางามทั้งแม่ทั้งลูกครับ ได้ความหนาความสดครับ แม่นี่ครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ แม่ก็สมให้เรียบร้อยครับ พี่น้องครับบ่ต้องไปรอเพิ่นขึ้นเพิ่นหยังอีกครับ สมให้เรียบร้อยครับ ช็อกโกแลตนะครับ เด้อบ่าวตึงสมให้ครับ หนางามดีครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับโคมนี่ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม